สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคลี่คลายสถานการณ์ที่ชายแดนไทย-กัมพูชาค่ะ หลังจากที่มีเหตุปะทะกันที่ช่องบกเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งดูเหมือนว่าเอ่อมันจะมีอะไรมากกว่าแค่เหตุการณ์กระทบกระทั่งธรรมดาธรรมดานะคะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งข่าวบทวิเคราะห์ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ ลองเราดูกันค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่
ครับ สวัสดีครับ คือเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับสะท้อนปัญหาที่เอ่อซับซ้อนอยู่นะครับ มีหลายเรื่องซ้อนกันอยู่ ทั้งเรื่องเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจน ประวัติศาสตร์เก่าๆ แล้วก็เรื่องการเมืองภายในของทั้งสองประเทศด้วย ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้มันก็ชี้ไปหลายทางเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองมาปะติดปะต่อภาพรวมกันดูครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เหตุการณ์ล่าสุดก่อนเลยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ที่เขาเรียกกันว่าสามเหลี่ยมมรกตนะคะ เป็นจุดรอยต่อ สาม ประเทศเลย ไทย ลาว กัมพูชา
ครับผม
รายงานจากฝั่งไทยเนี่ยบอกว่าเราเจอทหารกัมพูชาล้ำเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ แล้วพอจะเข้าไปเจรจาก็เอ่อเกิดความเข้าใจผิดกัน แล้วทางนู้นเขายิงมาก่อน เราก็เลยต้องตอบโต้ไป อันนี้คือจากฝั่งไทยนะคะ
ครับ ส่วนทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามีทหารของเขาเสียชีวิตไปหนึ่งนาย แล้วก็เอ่ออ้างว่าฝ่ายไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน
อ้าว ไม่เหมือนกันแล้ว
ใช่ครับ แล้วท่าทีของผู้นำกัมพูชาทั้งสมเด็จฮุนเซนทั้งนายกฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งกร้าวเลยนะครับ มีการประณามแล้วก็เปรียบเทียบไปถึงเหตุการณ์รุนแรงในอดีตช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โน่นเลย
โห ย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีการส่งกำลังเสริมเข้าไปในพื้นที่ด้วย แล้วก็บอกว่าสงวนสิทธิ์ที่จะปกป้องอธิปไตยของเขา
ส่วนทางบ้านเราท่านรองนายกภูมิธรรม กับทางผบทบก็ออกมาแสดงความเสียใจนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าเราไม่มีนโยบายจะไปรุกรานใคร แล้วก็ดูเหมือนทั้งสองฝ่ายจะเห็นตรงกันว่าควรจะกลับไปใช้กลไกที่มีอยู่ คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ใช่ไหมคะ เพื่อลดการเผชิญหน้า
ครับก็ตกลงกันว่าจะใช้ เจ บี ซี เป็นเวทีหลักในการพูดคุยแก้ปัญหานี้กันต่อไปเพื่อลดความตึงเครียด แต่ว่ามีประเด็นน่าสนใจมากจากบทวิเคราะห์ของ บี บี ซี นะครับ คือเขาชี้ให้เห็นถึงความเอ่อความสับสนของข้อมูลอยู่เหมือนกัน
ยังไงคะ ความสับสน
คือแม้แต่จุดที่ปะทะกันจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ บางแหล่งข่าวก็บอกว่าช่องบก แต่บางแหล่งก็บอกว่าเป็นเนิน ห้าร้อย บ้าง เนิน เจ็ดร้อยสี่สิบห้า บ้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องก่อนหน้านั้นคือเรื่องไฟไหม้ศาลาตรีมุขเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ข้อมูลจากคนในพื้นที่บางส่วนเนี่ยเขากลับบอกว่ามันเป็นเรื่องเอ่อทะเลาะวิวาทกัน ไม่ใช่เรื่องเขตแดนโดยตรง
อื ม
หรืออย่างข่าวที่ว่ากัมพูชาขุดสนามเพลาะยาวตั้ง หกร้อยห้าสิบ เมตร อันนี้ก็ยังไม่มีภาพถ่ายมายืนยันตำแหน่งที่ชัดเจนเลยครับ
แสดงว่าข้อมูลเบื้องต้นนี่มันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ค่อนข้างสับสนพอสมควรเลย
ซึ่งเรื่องข้อมูลที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็น่าคิดนะคะ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องมองลึกลงไปอีกว่า เอ๊ะทำไมเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าปัจจัยเรื่องการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ เองก็น่าจะมีส่วนสำคัญไม่น้อยเลยในการห่มไฟครั้งนี้ ใช่ไหมคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ คือประเด็นเรื่องชาตินิยมเนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้เสมอๆนะครับ อย่างทางผู้นำกัมพูชาเองก็อาจจะต้องการแสดงความเข้มแข็ง หรือว่าไม่ยอมอ่อนข้อให้ไทยง่าย ๆ อาจจะเพื่อลบภาพจำเก่าๆ หรือเป็นการสร้างบารมีทางการเมืองอย่างที่คุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดี ท่านเคยตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีคำถามมาถึงฝั่งไทยเหมือนกันนะครับ เรื่องการสั่งการภายในกองทัพ คือเหตุปะทะครั้งนี้มันเกิดหลังจากที่เราเพิ่งประชุม เจ บี ซี กันไปไม่นานเลย แล้วก็มีข้อมูลเรื่องคำสั่งถอนทหารที่ตาเมือนธม ที่ดูเหมือนจะไม่ตรงกันระหว่างฝ่ายการเมืองกับทางแม่ทัพภาคที่สอง
เอาเหรอคะ
ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะสะท้อนถึง ช่องว่างบางอย่างในการควบคุมสั่งการที่ อาจจะทำให้เราเสียเปรียบฝั่งกัมพูชาที่ดูเหมือนว่าฮุนมาเนตเขาจะคุมกองทัพได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จกว่านะครับ
โห เรื่องมันซับซ้อนกว่าที่เห็นจริง ๆ นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็อยู่บนปัญหาพื้นฐานเดิมๆ ก็คือเรื่องเขตแดนที่มันยาวเกือบ แปดร้อย กิโลเมตร แล้วก็มีพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่หลายจุด ทั้งทางบกอย่างที่เราคุ้นๆกันก็ปราสาทพระวิหาร กลุ่มปราสาทตาเมือน หรืออย่างช่องบกที่เพิ่งเกิดเรื่อง
ครับผม
แล้วก็ยังมีทางทะเลอีกที่เรามี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ตกลงกันเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเล ว่าจะพัฒนาร่วมกัน คือรากของปัญหามันย้อนไปได้ไกลถึงยุคอาณานิคมเลยครับ เรื่องการใช้แผนที่คนละฉบับ สนธิสัญญาเก่าๆ การปักปันเขตแดนที่ไม่ชัดเจน หรือไม่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย หลักเขตแดนที่มันชำรุดเสียหายไปตามกาลเวลา สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนเชื้อไฟสะสมมานาน
อืม
รัฐบาลต่อรัฐบาล ระดับชาวบ้านตามแนวชายแดน แล้วก็คนทั่วไปในสังคมที่มักจะอ่อนไหวกับข่าวสาร หรืออาจจะถูกสื่อกระพือได้ง่าย ๆ ด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วทีนี้แนวทางข้างหน้าล่ะคะ ดูเหมือนล่าสุดทางกัมพูชาจะเสนอไอเดียใหม่ขึ้นมา คือการนำพื้นที่พิพาทสัก สี่ห้า จุด อย่างกลุ่มปราสาทตาเมือน หรือตรงสามเหลี่ยมมรกตเนี่ย ขึ้นไปสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกเลย
ครับ มีข้อเสนอแบบนั้นออกมาจริง ควบคู่ไปกับการประชุม เจ บี ซี ที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับ สมเด็จฮุนเซนก็ออกมาสนับสนุนเต็มที่เลย
แล้วประเด็นเรื่องศาลโลกนี้มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนคะ แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรอคะ
เออประเด็นศาลโลกนี่ต้องพิจารณาให้รอบคอบเลยครับ คือกัมพูชาเขาอาจจะมีความมั่นใจจากบทเรียน คดีปราสาทพระวิหารที่เขาเคยได้ประโยชน์ไป
ค่ะ
แต่เราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าคำตัดสินของศาลโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยศาลตัดสินให้เฉพาะตัวปราสาทเป็นของกัมพูชานะครับ แล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศาลตีความเพิ่มเติมศาลก็บอกว่าอธิปไตยเนี่ยครอบคลุมแค่บริเวณใกล้เคียงตัวปราสาทบนยอดเขาพระวิหารเท่านั้นศาลท่านไม่ได้รับคำร้องของกัมพูชาในเรื่องพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนะครับ และก็ไม่ได้ตัดสินด้วยว่าแผนที่ภาคผนวกหนึ่งอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สองแสน ที่กัมพูชาใช้อ้างเนี่ยมันผูกพันไทยแลนด์ในเรื่องเส้นเขตแดน
อ๋อ คือไม่ได้ตัดสินเรื่องเส้นเขตแดนทั้งหมด
ไม่ครับศาลบอกว่าทั้งสองฝ่ายต้องไปเจรจาตกลงกันเองเรื่องเส้นเขตแดน
แล้วเรื่องเขตอำนาจศาลล่ะคะ ที่เหมือนไทยเราเคยถอนการยอมรับไปแล้ว
อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญมากครับ คือไทยเราเคยประกาศถอนการยอมรับเขตอำนาจบังคับเป็นการทั่วไปของศาลโลก ในคดีใหม่ๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม แล้วครับ แต่ว่าตอนที่กัมพูชาไปยื่นขอให้ศาลตีความคำพิพากษาเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ศาลท่านเห็นว่ามันยังอยู่ในขอบเขตอำนาจเดิมที่ไทยเคยให้ความยินยอมไว้ก่อนปี สองพันห้าร้อยสาม
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้ท่าทีของทั้งสองฝ่ายก็ยังดูเหมือนจะเน้นการใช้กลไกทวิภาคี คือ เจ บี ซี เป็นหลักอยู่นะครับ ล่าสุดก็มีการส่งผู้แทนพิเศษเดินทางไปกัมพูชาเพื่อหารือกันแล้ว
งั้นโดยรวมแล้วเหตุปะทะที่ช่องบกล่าสุดนี้ก็เป็นเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งนะคะ ที่เผยให้เห็นปัญหาที่มันหยั่งรากลึกกว่านั้นมาก ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ การเมืองภายใน แล้วก็ข้อมูลที่ยังดูคลุมเครือ ซึ่งทั้งหมดนี้มันง่ายมากเลยที่จะถูกนำมาใช้ปลุกกระแสชาตินิยม
ใช่เลยครับ แม้ว่าจะมีความพยายามกลับไปใช้กลไก เจ บี ซี หรือแม้กระทั่งมีการพูดถึงเรื่องศาลโลกขึ้นมา แต่พอเรามองย้อนไปถึงบทเรียนในอดีตกับความซับซ้อนทางการเงินในปัจจุบันเนี่ย มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า อะไรคือแนวทางที่จะนำไปสู่ทางออกที่มันยั่งยืนจริง ๆ ที่จะทำให้เราก้าวข้ามความขัดแย้งเหล่านี้ไปได้ แล้วสังคมเราจะเท่าทันวาทกรรมชาตินิยมที่มักจะถูกปลุกปั่นขึ้นมาจากข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ เพื่อให้เราเข้าใจรากของปัญหาจริง ๆ ได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้ครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ